สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูชัยเวียงจันทน์ครับ ที่ลาวนะครับ ก็มีความคลาสสิก เรื่องของวิจิตรกรรม เรียกว่าสถาปัตยกรรมนะครับ สุดยอดนะฮะ สวยแล้วก็มีความที่ลงตัวอย่างมากนะครับ ถ้าใครได้มาเที่ยวที่เวียงจันทน์ก็อย่าลืมครับ แวะมาเที่ยวที่ประตูชัยแล้วก็หลวงพระธาตุหลวงนะครับ ผมจะขออนุญาตดึงภาพมาใกล้ๆนะครับ นะ ท่านผู้ชมจะเห็นสถาปัตยกรรมนะครับ ค่อนข้างจะงดงาม ขวามือจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ที่ว่าการ
ทำเนียบรัฐบาล
ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ห้องว่าการรัฐบาล
ห้องว่าการรัฐบาล ส่วนริมถนนก็จะมีการประดับประดาไปด้วยไฟ ลงทุนค่อนข้างจะหลายล้านกีบ 7,000 ล้านกีบ
7 ຕື້ລ້ານກີບ.
นะฮะ 7 ล้านกีบนะฮะ ประมาณ 70 ล้านกีบ
บ่แม่น
7,000 ล้านกีบนะฮะ ก็ต้อนรับเอเซมครับ ประชุมเอเปก นี่บริเวณด้านรอบข้างครับ เดี๋ยวแพนกล้องจะใช้ผู้ชมดูนะครับ ในระยะเวลาวิดีโอ 2 นาทีก็เกิดประโยชน์อย่างมาก ตอนนี้ตอนบนท้องฟ้าก็เป็นหน้า จะเข้าหน้าหนาวนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว เดือนตุลาคมครับ วันนี้ที่เราถ่ายทำก็ 8 ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช 2555 หรือคริสตศักราช ค.ศ. 2012 นะครับ นี่ก็ประตูชัย อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันครับที่เวียงจันทน์นะครับ บางคนก็เรียกเวียงจันทน์ บางทีก็เวียงเทียน ถ้าใครเล่น Facebook ก็จะมีโลเคชั่นเนี่ยแจ้งทั้งเวียงจันทน์และเวียงเทียนด้วย งั้นก็อย่าลืมติดตามชมครับ หรือมาเที่ยวกันเองครับ ดูบรรยากาศบนท้องฟ้านิดนึงครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปที่แคมโขงครับ เพื่อจะไปกินส้มตำและลูกชิ้นทอด ก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ